สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
สาระน่ารู้ตอนสุขาฮาเฮ การขับถ่ายนะครับเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวัน บางครั้งเราจึงต้องพึ่งส้วมสาธารณะบ้าง เพราะเป็นส้วมสาธารณะนี่เองนะครับ จึงต้องมีการเสียค่าบริการกันบ้าง อย่างนี้เป็นต้นนะ
น้อง เข้าห้องน้ำหน่อย
ฮะ
น้องเข้าห้องน้ำหน่อย
น้องเข้าห้องน้ำ
ครับ
ครับ
เสร็จยัง
เรียบร้อยครับ
อะไร
สองครับสอง
2 บาทแล้ว
ขอบคุณครับ
พี่
ครับ
ฉี่ปัสสาวะ บาทได้ไหม
ครับผม น้อง
อะไรครับ
อีก5 บาท
ทำไมอ่ะ
ตะกี้บอกว่าไง
ฉี่
ฉี่บาทเดียว
ให้แล้วไง
เอ้ยเองไม่ได้ฉี่อย่างเดียวเองตดออกมาปูดปูด
ทำไมอ่ะ
อีกสอง
ตดแล้วปรับ
สองกับสองเป็นเท่าไหร่
สี่
4 บาท
ตดแล้วปรับ
ปรับ4 บาท
อ้าวให้10 บาทเลย ให้10 บาทเลย
ลูกผู้ชายเขารู้จักผิด
ตดแล้วปรับเลย
ปรับเลย
ให้10 บาทเลยตรงนี้นะ
จ้าเชิญครับเยี่ยวบาทล้างสองครับ
อะไรนะ
บาทล้างสอง
เข้าห้องน้ำ
ครับผม
ฉี่
สอง
ตด
สามเป็นห้าแล้ว
ตอนห้า
เชิญเชิญขอให้โล่งใช่นะครับ มีเท่าไหร่ให้ออกไปให้หมด เชิญครับเชิญครับ บาทล้างสองบาทล้างสองเชิญครับ โอ้โหสถานโลกันเลยพี่โอ้ พี่
ฮะ
พี่
อะไรอ่ะ
ขี้โกงเหรอ
โกงอะไรโกงอะไรโกงอะไร
ขี้โกงเหรอตังมาอีก5 บาท
ทำไมอ่ะ
อีก5 บาท
ทำไม
ตะกี้ว่าไง
เอา ฉี่ก็ตด
สอง ไอ้นั่นด้วยเป็นห้า
สามเป็นห้า
โอเค
ทอนห้าถูกแล้วไง
ไม่ใช่ตะกี้เองมีกากออกมาด้วย ตังบวบ
มีกากเหรอ
แล้วเองเดินมานี่ยังมีปิดออกมาอีก
ปิดนี่ให้สามนะ กากใช่ไหม กากเอากาก
กลับมากับสุขาฮาเฮนะครับนะอ้าวเจอเจ้าหมอนี่อีกแล้วนะครับสงสัยตอนนี้คงร่ำรวยจากกิจการส้วมสาธารณะแล้วมั้ง
ฮัลโหลสวัสดีครับ
นานๆเป็นไงเห็นไหมมีมือถือด้วย
ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมตะกวดครับตะกวดพูดครับ ครับผม จำได้ครับเฮีย เฮียเป็นใครล่ะครับ <laughs> อ๋อเฮียไปยิ้มใช่ไหม โอ้ยสวัสดีครับเฮีย ห้องเหรอฮะ เดี๋ยวนะครับเฮียเดี๋ยวนะฮะ ว่างครับว่างครับเฮีย ว่างครับ เอากี่ห้องครับ เฮียเอากี่ห้อง
แน่เจ้าหมอนี่ดูท่าทางจะร่ำรวยแล้วนะครับจากส้วมสาธารณะเปลี่ยนแปลงมาเป็นโรงแรมชัวร์เลยเนี่ย
10 ห้องเอาห้องแอร์หรือว่าห้องพัดลมครับ ห้องแอร์มันเต็มครับเฮีย ครับผม
ดูแล้วท่าทางใช่เลยนะฮะเนี่ยแหม
เอาเชิญเลยครับเฮียมาได้เลย ครับ
ใช่ไหมฮะไปไม่ใช่ ไม่ใช่นี่มัน ส้วมเหมือนเดิมนี่โอ้โฮ
เชิญเชิญครับเชิญ
เดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหลเอาใช่ไหมวะ
โอ้ต่างประเทศทั้งนั้นเลย
โอ้ก็ทำทัวร์ไง
เฮียกิจการดีขึ้น
ก็ดีขึ้นอ้าวแล้วนายเป็นไงอ่ะ
ดีครับดีครับ
เหรอ
แต่ตอนนี้ห้องแอร์เต็มครับ
ห้องแอร์เต็มหมดเลยเหรอ
ผมว่าจะให้เขามาดูดซะบ้าง
เหรอ
ครับ มาดูดก็สบายดีครับสบายกว่าเก่า
แสดงมันเต็มเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวถ้ากิจการดีกว่านี้นะครับ
เป็นไงเป็นไง
ผมว่าจะเปิดเป็นห้อง เอา VIP ไปเลย
เอา VIP ไปเลย
เป็นห้องสูตรใหญ่ๆไปเลย
แต่มันเอาแบบมาดูดหน่อยนะ
แต่ว่าดูดฮะดูดฮะ
อย่าให้มันเต็มบ่อย
ดูดตลอดเวลาแล้วอย่างนี้ผมก็ไม่ใช้แล้ว
อ่ะไม่ใช่
ใช้ห้อง VIP ที่ผมจะมีรีโมทกด
แบบไหนแบบไหน
นั่งไปเลยครับพอกดปุ๊บจะมีที่ล้างรุบรับรุบรับเลย
โอ้ประเภทถ้าเสร็จแบบอะไรเรียบร้อยปุ๊บมีมือมา
มาล้างเรียบร้อย
นี่กิจการน่าจะเจริญ
แต่เฮียต้องระวังหน่อยนะครับ
ทำไม
ถ้าหากว่าไฟฟ้ามันช็อตมันอาจจะกำของเฮียแต้เลยก็ได้
เหรอ
ครับ
เฮ้ย ขอก่อนแล้วกัน
เราขอนายก่อนเนี่ย
เฮ้ย
เราเต็มที่แล้วเฮ้ย
เออ
ไอ้น้อง ได้เสีย
เอาสิ
เป็นไง
โอ้ยสะเทือนซางเลยเหรอ เล่นสะเทือนซางนึงเจอ ระเบิดปรมาณู
โอ้ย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 ถ้าไม่ตายต้องเจอ M16
สงสัยจะสู้มันไม่ได้ เราต้องเล่นระเบิดใหม่ ระเบิดส้วมแตก เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับตะกรวด <laughs> ไอ้เท่ง
ลายมากลายมาก โอกาสหน้าต้องเจอ ระบบนิวเคลียร์ของเรา
โอ้โห
สุดยอด ขนมหมาของมันเหม็นจริงๆ
กลิ่นส่งมาถึงนี่เลยนะครับ แม่